สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่ TGT Channel ครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Zelda Breath of the Wild กันนะครับผม วันนี้เราก็จะมาต่อกันนะครับ หลังจากที่ไลจูพาเรามาส่งที่ ดี วาย Beach นะครับ Noboris นะครับนะเราเข้ามาแล้วเราก็จะไป activate ที่ เอาแผ่นดาวน์โหลดแผนที่เลย ขึ้นมาชั้นสองครับ ยิงลูกตาไอกานอนก่อนนะครับ แล้วก็มาที่โถงกลางเดินมาเลย ตรงมายาวครับ นะ แล้วก็ขึ้นไปข้างบน แล้วก็จะเจอแท่นนะครับสำหรับดาวน์โหลด map ของ ดี วาย Beach นะครับ Vah Noboris อ่ะพอโหลดมาแล้วครับ เราจะได้อ่ากลไกของ Noboris นะครับผมนะจะสามารถ control แกนกลางทั้งสามวงได้นะครับผมนะสำหรับหมุน หมุนกลไกได้
Good work getting the map of the Divine Beast.
ดีมากนายได้แผนที่จาก
The terminals that control Naboris are noted by a series of glowing points on their map.
ดีวาย ไปแล้วแล้วก็มี terminal ทั้งหมดอยู่ห้า อัน
Take Naboris back by activating all of the terminals.
พยายาม activate ให้ได้หมด ทั้งหมดนะ
You're ready for this.
นายพร้อมที่จะทำได้อยู่แล้วนะ โอเค มาลุยกันต่อเลยครับผม นะ โอเค มี terminal ทั้งห้าจุดนะครับผม เราอันนี้จุดที่หนึ่งอยู่ด้านซ้าย เดี๋ยวเราจะต้องหมุน หมุนแกนนี้ก่อน อยู่ตรงก้นของ Noboris นะครับ หมุน เราจะต้องเอ่อหมุนไปเรื่อยๆครับ จน เอ่อเราจะต้องออกจากรูนี้ก่อน เดินออกมาครับผมนะ แล้วก็ตรงนี้ เราจะต้องขับเข้าช่องนี้ โอเค ก่อน ก่อนเข้านะครับ จัดการการเดียนก่อนนะครับผม เสร็จแล้ว เอ่อ แล้วก็รอหมุน หมุนให้ ตรงรูที่เป็น terminal ครับ โผล่เข้ามา อ่า มาละ นี่ เราก็เดินเข้าไปแล้วเราก็หมุน แล้วก็ปรับระดับนิดหน่อย โอเค เราจะได้ terminal แรก
There are four terminals remaining. I'm counting on you.
มา terminal ต่อไป เราหมุนเพื่อที่จะออกจากห้องนี้ให้ได้นะครับผม แล้วก็พอออกมาจากทางเดิมครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะต้องขอยิงนี่ก่อน จากการ ลูกตากานอนก่อน อ่าโอเค แล้วก็ขออนุญาตใช้ ดี วาย Beat เพื่ออำนวยความสะดวกครับผม ล่อนขึ้นมาข้างบนนิดนึงนะ จะมีนี่ แท่น terminal อีกอันหนึ่ง เราก็จะได้แท่น terminal อันที่สอง
There are three terminals remaining. Hang in there.
ทีนี้ก็จะเหลืออีกสามอัน อ่าโอเค เราจะไปไหนต่อ อ่าขอดูแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่าโอเค งั้นผมขอใช้พลังริวาริอีกรอบนะ มีริวารินี่จะช่วยให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นมากครับผม นะ เราจะพบว่า อูฐเนี่ย เล่นยากที่สุดละ อ่ะ ต่อมาเรามาถึงตรงนี้ เราจะใช้พลังแม่เหล็กนะครับ อ่า เลื่อนกลไก อันนี้แท่งเหล็กออกไป เราจะต่อวงจรกัน วงจรไฟฟ้า อ่า ลากมาตรงนี้ ลากให้มันเชื่อมกันให้ได้ ทีนี้เราจะให้ แกนกลางเนี่ยแกนแกนมันหมุน ให้ให้วงจรมันหมุน มันเชื่อมกันด้านบน อ่า พอเชื่อมเสร็จนะครับ ไฟก็ต่อครับ ก็ทำให้ ทางด้านส่วนก้นของอูฐนะครับผม เลื่อนเลื่อนเข้ามาปิดประตู อ่ะ อันนี้จะเปิดไงเดี๋ยว เราหมุนไปอันใดอันหนึ่งก่อน อ่ะ อันนี้ ให้มันหมุน ให้ไฟมันดับไปก่อน แล้วก็พอมันเลื่อนออกนะครับผม เราก็เดิน เอ่อ เดินไปดักด้านหลังไว้ จากนั้นเราก็หมุนมันกลับมา เพื่อต่อวงจร ให้ไฟมันติด อ่ะ พอไฟติดเราก็ขึ้นมาละ ทีนี้เราก็ขึ้นมาชั้นบนสุดได้นะครับ ตรงนี้จะมีลูกตากานอนนะ ขอยิงก่อน นี่ อ่า ทีนี้เข้ามาข้างใน อ่า เก็บให้เรียบร้อยลูกตา มีเล็กมีเรา มีน้อยอยู่ อ่า โอเค ขึ้นไปข้างบน นะ อ่า ข้างบนเราจะพยายามหมุน หมุนแท่นนะครับ แท่นด้านล่างก็จะหมุนตามด้วยนะ พยายามหมุนให้มันเชื่อมกับ อ่า ไฟ เอ่อ หลอดไฟข้างล่าง อ่า พอเชื่อมแล้วแท่นด้านล่างก็จะทำงาน ทีนี้ด้านล่างของแท่นที่เลื่อนแท่นใหญ่นี้เนี่ยมันจะมี ลูกลูกเหล็กนะครับลูกเหล็กไฟฟ้าไอ้ลูกเหล็กไฟฟ้าอยู่ นะมีเมื่อกี้ได้ยินเสียงลูกตา ยิงก่อนเคลียร์ก่อนเดี๋ยวมันไล่ตอดเรา อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวไปทางนี้ก่อน อ่ายิงลูกตาตรงนี้ด้านล่างให้เรียบร้อย โอ้มีการเดียนจัดการก่อน อ่าโอเค แล้วข้างบนสุดนะครับจะมี อ่าลูกเหล็กไฟฟ้าอ่ะเก็บมา แล้วก็ลงมาข้างล่างครับชั้นล่าง มาแท่นด้านล่างสุดเลย เราจะเอาลูกเหล็กไฟฟ้าวางไว้ตรงนี้ก่อน จากนั้นน่าจะใช้ อันนี้เออเอาพลังแม่เหล็กครับยันลูกเหล็กไฟฟ้าไว้ข้างบนนะตรงนี้จะมีการเดียน เดี๋ยวเราจัดการก่อนเคลียร์ เคลียร์ให้เรียบร้อย โอเค จัดการได้ไม่ยาก จะทิ้งอะไรดีไหมเอาทิ้งอันนี้แหละ ไม่มีไม่ได้ drop อาวุธให้อ๋อ โอเคด้านนี้เราจะเอาลูก เอาลูกบอลมาไว้งี้ วางไว้ตรงแท่นนะครับ แล้วอีกลูกหนึ่งก็อยู่ตรงนี้ อ่าโอเคจากนั้นประตูก็เปิดออกโอเคได้มาแล้ว terminal
There are two terminals remaining. Stay focused.
อ่าเหลือสอง มันมีอีก terminal หนึ่งนะครับที่อยู่ด้านบนเนี่ยผมลืมเมื่อกี้ผมลืมแวะผ่านพอดีไอ้ guardian มันเบี่ยงเบนความสนใจอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอ ให้แท่นนี้มันลงมาก่อน อ่าพอมาถึงนะครับเราก็ขึ้นไปเลย โอเคมาเก็บตก terminal ตรงนี้ก่อนเอาให้จบ
Just one terminal remaining.
เหลือ terminal อัน
You're almost there.
สุดท้ายครับผม นะจะอยู่ตรงด้านหน้าด้าน หน้าของอูฐนะ เรามาตรงนี้ก่อน โอเคตรงนี้เราจะต้องอ่าลงมาก่อน อ่าเราจะต้องหมุน หมุนแท่นนี้ พวงมาลัยหมุนไปทาง เอ่อทวนเข็มนาฬิกานะทวนเข็มนาฬิกาก็จะทำให้อ่ากลไกด้านขวาหมุนนะครับผมนะตรงนี้หมุนละ แล้วก็หมุนตามเข็มนะครับกลไกด้านนี้ก็จะหมุน ตามหมุนให้ให้สวิตไอให้ให้ให้หลอดไฟครับมาเจอกับ วงจรไฟฟ้า อ่าโอเค จากนั้นนะครับแท่นคอของโนบอลิสมันก็จะนะตั้งขึ้นมาแล้วก็แท่นด้านล่างก็จะไหลลงมาทำงาน อ่าทีนี้เราก็ เดินขึ้นไป เหยียบไป ไปขึ้นด้านบนสุดบนบนหัวของโนบอลิส อ่าแล้วจะมีแท่น terminal อันสุดท้าย
Well done. That was the last of the terminals. Now, you'll need to start up the main control room.
แล้วก็จะบอกให้ เราไป start up ที่
Take a good look at your map.
Main Control
But overconfidence can be a deadly foe.
แล้วจะพบความลับที่ฉันจะต้องที่ฉันตาย ก็คือโดนไอ้กานอนมันจัดการนั่นแหละ อ่ะ โอเค เรา ไปที่ Main Control กันเลยนะครับผม เราจะได้ไปบวกครับกับกานอนฮะ เป็นกานอนที่ โหด โหดที่สุดละถ้าไอ้โหดที่สุดแล้วนะ อ่า ทีนี้ ก่อนมาถึง Main Control เราขอปรับระดับก่อนนะครับผม เนี่ยอยู่ตรงกลางเนี่ย เราต้องปรับให้ Main Control มันตั้ง อืม เต็มอีก เดี๋ยวทิ้งธนูอันนี้ไปก่อน อ่า โอเค ปรับระดับ ปรับ ปรับระดับของ Main Control เดี๋ยวเราต้อง อ่า ตรงนี้ตั้งละ นี้เราก็ไป Activate เลย ได้ ได้ปะทะแล้วล่ะ เตรียมบวก อ่าแล้วและ Thunder Bright Ganon ก็ปรากฏกายออกมานะครับผม
Stay on your edge, Link. This formidable adversary was made by Ganon and brought me to a warrior's demise one hundred years ago. Do not allow this to be your end. Fight for your life and its death.
ต่อสู้เพื่อมีชีวิตมีชีวิตรอด นะ
This thing is fast.
อ่ะวิธีสู้นะครับผม
Watch yourself.
เราต้องเราต้องตั้งโล่ไว้ก่อน
Beautiful.
ตัวนี้จะโหดมาก ถ้าจับจังหวะไม่ดีนี่ก็มีมีสิทธิ์พลาดได้ วิธีต่อสู้ก็คือเราต้องตั้งโล่ไว้ เอ้ย ดูดี แล้วก็กด A นะครับผมเพื่อสะท้อนมันนะ มันจะชนะ แล้วเราก็ฟันไป อ่า เดี๋ยวจังหวะนี้ต้องระวัง แล้วถ้าเกิดว่าเราเราเราไม่สามสะท้อนไม่ทันนะ เรา ฟันโล่มันก่อน ฟันโล่ให้มันแตกอ่ะ อ่าแล้ว เนี่ยก็ทำให้มันชนะชนะได้เหมือนกันนะ ก็ฟันไปเรื่อยๆ เนี่ย อันนี้ก็ต้องระวังพลังสายฟ้าด้วยนะ เพราะถ้าโดนปั๊บโล่เราก็หลุดมือ อ่า ทีนี้เราก็ ปักกลับ ต้องเตรียมอาวุธมาเยอะๆนะครับ อย่า อย่าขี้เกียจ อ่า นี่ต้องระวัง
Unleash your power.
ฟัง โอเค พยายามหลบ หลบสายฟ้า โอ้ย ตั้งให้ดี ตั้งให้ดี ระวังหลบ อ้าว โลแตกแล้ว อ่า
Great.
ฟันไปเรื่อยๆ ลดพลังชีวิตมันไปเรื่อยๆ อ่า โดนแล้ว นี่ครับ ถ้าเกิดเราพลาดเนี่ย พลังเราหายไปเยอะเลยนะ เราต้องทำอาหารด้วย จะรอดไหมเนี่ย
Nope.
อ่ะ เดี๋ยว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  โอ้ย เตรียมอาวุธแทบไม่ทัน โอ้ย ไม่ทันละ เอามา ฟันไปก่อน อ่า มันโกรธแล้ว โอเค โกรธละ ลดพลังชีวิตครึ่งหนึ่ง อ่าทีนี้มัน เรียกสายฟ้ามาครับเอาสายฟ้าใส่ดาบทีนี้ถ้าเราโดนโจมตีเราจะช็อตด้วยคราวนี้มันโจมตีแรงขึ้น ต้องระวัง นะฮะรอบอ่าพอตรงนี้ครับเราพยายามมันจะ ยิงแท่นใส่เราแล้วก็ใช้พลังแม่เหล็กดูดแล้วก็ลากไปใส่ตัวมันนะมันก็จะช็อตพลังก็จะลดนะจากนี้มันก็จะชะงักแล้วเราก็ พยายามที่ไป โอ้ต้องระวัง เพราะจังหวะนี้ถ้ามันฟันใส่เราอ่ะมันอาวุธมันเป็นสายฟ้าแล้วไงเราเรามีอาวุธเรามีสิทธิ์หลุดได้เราต้อง ผมแนะนำนะให้ให้ให้เน้นโอ้ยเดี๋ยวนะโดนนะ โอเค ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อน เตรียมมาละ ที่เล่นที่ที่เห็นอาหารเยอะอยู่นะครับเพราะว่าผมไปเล่นมาอีกรอบหนึ่ง <laughs> โอเค ตัดต่อเอา อันนี้ต้องระวังกะจังหวะดีอ่าแล้วก็เอาโล่ปัด นะโล่แตกด้วยเอ้ย ยิงไปก่อนอุ้ยไม่โดนอีกอืม โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ หลบหลบก่อนหลบก่อน โอ้ยไม่ได้ อาวุธก็แตก เหลือเหลืออะไรบ้างเนี่ย <laughs> เหลืออะไรให้ใช้ได้บ้าง เอานี้กันเอาหอกมีฟ้ากัน ให้ โอ้ยโดนอีกแล้ว หลบไปก่อน เราใช้หอกไทรเดนของมีฟ้าเปรียบเสมือนมีฟ้ามาคุ้มครองเราไอ้ โอ้ยไม่ไม่น่าคุ้มครองแล้วล่ะ
Now's your chance.
จะตายอยู่ อ่ะทิ่มไปก่อน แพมก่อนแพมก่อน
Great.
โอเคเหลือพลังชีวิตมันเหลือน้อยละ โอ้ยโดนอีกแล้ว กินก่อนกินก่อนเดี๋ยวเผื่อพลาด อ่ะ จังหวะนี้ โล่ไปไหนโล่หลุดออกจากมือ อ่ะใช้นี้ก่อนใส่ไปก่อน โอ้ยมันสะท้อนใช้พลัง อ่าปัดได้ครับผมนะ มาล่วงแล้ว มา โอ้ตายละรอบนี้ ไม่ได้ไม่ได้ ต้องรอจังหวะ ผมจะสะท้อนพลังกลับให้ได้
Good timing.
อ่าเรียบร้อย จบแล้วครับผม ผมว่าเป็นการนอนที่สู้ยากที่สุดนะ ตัวอื่นไม่ไม่เท่าไหร่ แล้วยิ่งการนอนบอสสุดท้ายอ่ะยิ่งยิ่งกระจอกเลยอ่ะ อ่า อ่าแล้วเราก็เก็บ Heart Container มานะครับผม ได้หัวใจเพิ่มละ แล้วเราก็ไป Activate นะครับ Main Control อ่า
I knew you wouldn't let us down, Link. Thanks to your valor and skill, my soul is free, and Noboris is ours once again.
เขาก็ขอบคุณนะครับที่ช่วยปลดปล่อย วิญญาณของอูโบซ่า
Which means that finally we can complete what we started years ago.
ครับ แล้วก็ดีไวบี
We Gerudo have no tolerance for unfinished business. I've waited so long for the moment to see you finally rush Hyrule Castle, as well as for the moment when I incinerate Ganon into a pile of ash. Which reminds me, I wanted to give you a little something. Please accept this gift, which has come to be known as Urbosa's Fury.
โปรดรับไว้นี่พลังของฉัน อูโบซาฟูริ
It will no doubt be of use to you.
อ่า
Um... Huh.
อ่าเราได้พลังอูโบซาฟูรี่นะครับผม เป็นพลังที่เอ่อเราสามารถเรียกสายฟ้าได้ โจม
Both you and the princess, I know you have suffered much regarding what happened to us champions.
ในเวลาโจมตี แล้วก็ฝากช่วยปกป้องเจ้าหญิงด้วย
But this is how things had to happen.
ไปช่วยเจ้าหญิง
No one need carry blame. So please, make it clear so she understands that. Tell her to shed any worries. And let her know I couldn't be more proud of her.
You take good care of the princess. Oh, and also, take good care of Hyrule.
ฝากดูแลเจ้าหญิงด้วยนะ แล้วก็อ๋อแล้วก็ดูแลไฮรูนด้วยนะ
Noboru, legend of the Gerudo, celebrated over ages. And you, who were named to honor her, you are a legend as well. Isn't that right, Naboris? The bitter essence of defeat from a century ago still sits upon my tongue. But that is now in the past. It was written that Calamity Ganon once adopted the form of a Gerudo. And that will make this victory all the more satisfying. I like that. Now I can take this personally. Once we've established a lock on that thing, it will be up to Link to keep Ganon occupied until the moment we unleash our strike. That moment is going to be so delicious. <laughs>
อ่า แล้วเราก็วาร์ปกลับมาที่เมือง เกรูโด แล้วก็ได้พลังอูโบซาฟูรี่นะครับผม อ่า ก่อนเข้าเมือง
Link.
อ่า เราจะยินเสียงเจ้าหญิงเซด้า
Link. Thanks to you, all of the divine beasts have returned to us, and the spirits of the champions are free.
ขอบคุณนะที่ช่วยปลดปล่อยดีไวบี ตอนนี้แชมเปี้ยนทุกคนได้เป็น
We will all be awaiting your clash with Ganon at Hyrule Castle.
อิสระแล้ว อ่ะ แล้วเราก็เตรียมพร้อมที่จะจัดการกับกานอน ก่อนเข้าเมืองนะครับผมนะ อย่าลืม ปลอมตัวเป็นผู้หญิงก่อน นี่เราปลอมต่อหน้าเขาเลยนะเนี่ย <laughs> เราจับไม่ได้ด้วย โอ้โห เป็นทหารองครักษ์ได้ยังไงเนี่ย <laughs> อ่ะ เดินตรงไป เราจะเดินเข้าไปข้าง ข้างหน้า เข้าไปในห้องโถงนะครับผม ไปคุยกับไลจู
Oh.
อ้าว เจ้ากลับมาแล้วเหรอ
Phew.
โนบอลิสไม่เป็นภัยต่อเราอีกแล้วนะ อ่า แล้วก็นี่คือของรางวัลที่จะมอบให้ เป็นของท่านแม่อูโบซ่า นะ อ่า โอเค ก็เราก็เก็บมาครับ เป็นของสองอย่างนี้ อ่า เป็นดาบของอูโบซ่า แล้วก็ อ่า เป็นโล่นะครับ เดรเบเกอร์ อ่ะ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับผม อ่า แต่อยู่ข้างๆนี่หมวกสายฟ้านะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะทำคลิปนะครับ เอาหมวกสายฟ้าว่า ทำเอายังไงนะครับผม เรียกว่าขอยืมเหมือนกันแล้วกันนะ โอเค งั้นก็จบไปไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวก็ฝากรับชมและติดตามครับ ช่อง TGT Channel ครับ แล้วก็แอบไว้นิดนึงมีเบื้องหลัง <laughs> ว่ากว่าจะผ่านได้นะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ